สวัสดีค่ะ เบนเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม Family Style ค่ะ เย้
วันนี้นะครับเราจะมาปลุกความเป็นเชฟในตัวคุณ วิธีการเล่นก็ง่ายมากครับ เพียงแค่คุณทำตามอาหารที่เชฟสั่ง แล้วก็เสิร์ฟให้กับลูกค้างั้นเราไปเล่นกันเลยดี
เรียกมือเลยค่ะ อ๋อ ยัง
อย่างเยี่ยมมั่วมากอ่ะ
โอเคมา กูจะบอกแล้วนะ
เออ
ไข่ ขนมปังขนมปัง ไข่ขนมปัง เห็ด
มันจะอยู่ซ้ายขวาเลือกเอาแล้วกัน
ไอ้เหี้ย มึงมันมีสองคน มันซ้ายขวาอะไรก็ส่งมาให้มึงอยู่ดีเหี้ย ไปค่ะ ไปค่ะ
โดริโตสโดริโตสเอากุ้งมาเอาชีสชีสกูไม่มีชีสฝาไม่ประทานเอ้ยส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้ว
ไม่มีเอาชีสมา เอาชีสมา ชีสประทาน
บรอกโคลี่
ไอ้ชีสเอาไปชีสขอชีสที่
กูไม่มีชีสกูไม่ได้ชีส
เคยชีสอ่ะฟ้าประทานบรอกโคลีโอ้ได้ละโอ้ยเบอร์รี่
เบอร์รี่ เบอร์รี่ เบอร์รี่
ฮ่าไม่ให้
ไอเวทเอาไปเลย
อุ้ยขอบคุณนะขอเบอร์รี่เบอร์รี่
กูไม่ให้ เอ้ยกูได้แล้วฟ้าประทาน
เบอร์รี่
โดริโตสโดริโตส
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเบอร์รี่ล่ะเบอร์รี่กู
ได้แล้ว กูไม่ได้เดอรี่กูอยากได้ชีส
เบอร์รี่เอาไปเบอร์รี่อะ
กูไม่มีมันไม่เอามาให้อ่ะ
เบอร์รี่ไอ้กู
กูต้องการเบอร์รี่เหมือนกันเนี่ย
ไม่มีใครได้อะ
เอ้ยได้เบอร์รี่แล้วเอาให้มึงดีกว่า
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยทำอะไรเนี่ยทักผ่านบรอกโคลี
เอาไป
โอ้ยขอบคุณค่ะเลมอนเลมอนไม่มีเบอร์รี่ต้องการเลมอน
เบอร์รี่เบอร์รี่ กูต้องการเบอร์รี่เอาเลมอนไปเอาเลมอนไปเลมอนไป
เลมอน ต้องการเลมอน ไหนไหนไหนไป กัญชาเอ้ยผักชี
เอากัญชาไปกูอยากได้เบอร์รี่เบอร์รี่
ผักชีผักชี ข้าวโพดมีข้าวโพดปะ
ข้าวโพดกูได้นะกูได้แต่ของเอาโดริโตสมา ชีสชีสชีส
ไม่มี กูไม่มีอะไรเลยตัวกู
ชีส
ไอ้ชีชี
เอาเยอะๆเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟโดริโตสไอ้เยอะเยอะ
เอ้ยบรอกโคลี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 
ฮะ บรอกโคลีบรอกโคลีบรอกโคลี
บรอกโคลีอ่ะบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่อ่ะ
หมดเวลา
ผ่านค่ะคนเก่งเนาะ
กัญชากัญชา
เบอร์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 
ข้าวโพดข้าวโพด
เบอร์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 ไอแผ่นที่เฮียนั่นน่ะ ไอแผ่นไอ
โดริโตสเอาไป
ขอบคุณชีสเฮีย
ข้าวโพดข้าวโพดเอาชีสไป
กูเผลอโยนชีสให้มึงเฮียเอาโพดข้าวโพดไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
เสิร์ฟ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 
เอาบรอกโคลี
เลมอนเลมอน
เลมอนเลมอน
เอาเลย <laughs> กูต้องการเลมอน เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้ว
ไอ้โอ้ยไม่มีบริไปปากิกปาปิก้าบป้าปาก้า
เลมอนเลมอนเลมอนเอาปาปริก้าไป
โอ้ยโอ้ยเลมอนเลมอนเลมอนส่งไปไป
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟไอ้เหี้ยเหี้ยแม่ง
เลมอนเลมอนอีกแล้ว
ติดจานติดจาน
เลมอนเลมอนเลมอน
ข้าวโพดข้าวโพด
เลมอนเฮ้ยข้าวโพดไม่มีข้าวโพดไม่มีบรอกโคลีอีกแล้วอ่ะข้าวโพดได้แล้วข้าวโพด
ไอ้เหี้ยฟ้าไม่ประทานไอเวน เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟโดริโตสโดริโตส
เลมอนเลมอนไม่ต้องไม่ต้องเลมอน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 
กุ้งเอ้ยกุ้งเหี้ยอะไรชีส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 เชฟ
เลมอน ชีสไม่มีเฮียไม่มีเดี๋ยวนึงรออ่ะ
เสิร์ฟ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  กัญชาข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด
<laughs> ข้าวโพดได้แล้วฟ้าประทานฟ้าประทาน โดริโตสโดริโตสได้แล้ว
ข้าวโพด
ชีสชีส
โอ้ย ดีมาก
ชีส
ผักชีชีผักชีผักชีผักชีข้าวโพดข้าวโพด
เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้ว เยี่ยม มันจะไปถึงเลเวลไหนวะ
เฮียมือกูเจ็บปากแล้วกูรู้นะเฮียนี่
pot นี่อย่างว่า pot คือต้มเหรอ
พอคือต้ม โอ้โหคู่ผักชีสองอันเอาไปให้
ผักชีผักชี ข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพดด้วยใช่ไหมเอาไปไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยมะเขือเทศต้มมะเขือเทศต้ม
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ เอามะเขือมากูต้องต้มใช่ไหม
ไม่มีกูไม่มีมะเขือมึงต้องต้มมึงต้องต้ม
ไอ้ก็ได้ละ
ให้ผักชีด้วยเอาต้มมาให้กูดิว
เอาไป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 เจ๊เจ๊
ต้มมาให้กู อุ้ยอุ้ยเฮียกับโดนถังขยะไอสัตว์บรอกโคลี
บรอกโคลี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 
อุ้ยโอ้โหมึงโดนทำไมมึง
กุ้งโอ้ยกุ้งเย้ชีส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 
เรียกเอาชีสชีสดำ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 บลูเบอรี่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 
สปาเกตตี้ต้มอีกโอ้โหมึง
มาบลูเบอรี่ต้มบลูเบอรี่บลูเอ้ยบลูเบอรี่
ไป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 มะเขือเทศต้มมะเขือเทศต้มมะเขือเทศต้ม
เอาทะเลเอาไปบรอกโคลีบรอกโคลีบรอกโคลี
เอาไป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  ชีสโรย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 อะไรอีกเบอร์รี่อีกเวนเบอร์รี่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 
อุ้ย ข้าวโพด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 
ได้แล้วเบอร์รี่แล้วเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
ข้าวโพดเย
เออ้
เอาจริงอ่ะเราดูได้ว่าเราผ่านอุ้ย มันฝรั่งกับกุ้งต้มเพิ่มเราดูได้ว่าเราผ่านหรือเปล่าคือดูสกอร์ข้างล่างอ่ะตอนมึงเล่นอ่ะมึงจะเห็นอยู่ถ้าเกิดว่าเราส่งอาหารไปสกอร์มันค่อยๆเพิ่มเห็นปะ
อ่ะฮะ
ถ้าเกิดมึงส่งอาหารปุ๊บมันจะค่อยๆเพิ่มมันจะเราให้ผ่านด่านไปขึ้นขอเลมอน
เลมอนเหรอเอาไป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 
เลมอนเลมอนขอบคุณค่ะ
กัญชากัญชากัญชา
เอาไปไป อุ้ยมะเขือเทศต้ม
ข้าวโพดข้าวโพดต้องต้มอีกเหรอ
มะเขือเทศต้ม ไม่มีข้าวโพดไม่มีข้าวโพด
เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้วกัญชาได้กัญชา
ไอ้กุ้งต้มกุ้งต้มกุ้งต้มไม่มีใบกัญชาของกุ้งต้ม
เอาไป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 ข้าวโพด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 
อุ้ยน่ารัก ไอ้เฮียไม่มีเฮียอะไรเลยไม่มีเอ้ยข้าวโพดข้าวโพดเอาบลูเบอร์รี่ดำๆมาให้หน่อยดิบลูเบอร์รี่ดำๆอ่ะ
มันไม่มี ไม่
ไอ้เฮียไอ้ฟ้าประทานไอ้สัตว์ บักเอ้ย
ข้าวโพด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 
ข้าวโพดกูก็ใช้ข้าวโพดเอ้ยไม่เป็นไรมีละ
เอาเยอะไม่เป็นไรเอา
เย้เนี่ยลองดูข้างล่าง
อย่ากูจับ อะไรอ่ะ
โหมันมีหั่นบ้าง
มึงหั่นแน่ๆกูรู้ว่ามึงหั่นแน่ๆไอ้เหี้ย
บ้าไปแล้ว ไม่ความจริงอาจจะต้มมึงก็ได้
อืม เดลิโต๊ดโอริโต๊ด
ต้มเห็นไหมกูต้ม ไม่มีขออะโวคาโดทีชีสเอาไป
ชีส ชีส
เอาอุ้ยอะโวคาโดกับหล่น เอามะเขือเทศหั่นให้หน่อย
โอเคได้ละ
อุ้ยน่ารักจริงๆเลยยูฮู
กูกดผิดเองอะไอ้เหี้ย
ผักชีผักไอ้สัตว์ผักชีผักชีผักชีโรยหน้าผักกัญชาอะไรกัญชาก็ได้
สปาเกตตี้เออกูมะเขือเทศต้มมะเขือเทศต้ม
เอามะเขือเทศแล้วก็ต้มให้เอาสับปะรดหั่นไหมที เอาสับปะรดหั่นสิ
บรอกโคลี่บรอกโคลี่ใส่บรอกโคลี่เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟโดริโต๊ดโดริโต๊ด
ไม่ต้องขอสับปะรดหั่นทีสับปะรดหั่นสับปะรดหั่นสับปะรดหั่น
กวนอยู่กันอยู่ชีสชีสชีสได้แล้วได้แล้วละ
เฮ้ยเฮียสับปะรดกับข้าวแดกสับปะรดกับข้าว
ขนมปังปิ้งเอ้ยขนมปังขนมมันทอดมันทอดมันต้มมันต้มไอ้เหี้ยมันต้ม
มันทอดมันต้มไม่เหี้ยอ๋อ
มันต้มมันต้ม
สับปะรดหั่นสับปะรดหั่นให้ทีสับปะรดหั่นให้ที
เอ้ยทำไมกูได้ข้าวโพดวะ
กูไม่รู้กูโยนให้มึงมั้งขอข้าวทีขออ่ะ
ข้าวโพด อ้าว
yeah
เรา five complete
นี่เลย เรา ไม่เคยเล่นถึงรอบ5มาก่อนอะตอนเล่น4 คน
เชี่ยแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
<laughs> เครียด ไปค่ะไปค่ะ หูยแตงโมเอาแตงโมมาเดี๋ยวกูหั่นเอง
แตงโมต้มได้ไหมไม่ได้วะ
แตงโมต้มไม่ได้สัส
ไอ้กูอยากได้แตงโมหั่น
มึงเอาแตง เออนั่งเฮ้ยเหี้ยเอาผักชีไปดิเหี้ยไป
เฮ้ยทำไมมันแตงโมต้องใส่กับผักชีด้วยเหรอวะไม่เคยเห็น
แตงโมมา กูไม่รู้กูไม่รู้
บรอกโคลี่บรอกโคลี่เอ้ยบรอกโคลี่เอาอะโวคาโดมะเขือแว่นมะเขือแว่น
มะเขือแว่นมะเขือแว่นมะเขือแว่นมะเขือหั่นเนาะโอเคไปนึงไปนึง
เออมะเขือแว่น
ไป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 
เอ้ยใส่ไม่ได้วะ ใส่ละใส่ละ
เฮ้ยเหี้ยทำไมแตงโมเยอะจังวะเนี่ยเหี้ยอันนึง
เอาไปไป กุ้งกุ้งกุ้งต้มกุ้งต้ม
กุ้งต้มเหรอเอาไปต้มใช่ไหมมึงต้มสิอ่ะ
เหี้ย
เอาอะโวคาโด
เสิร์ฟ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 อะไรวะมันต้มมันต้มอะโวคาโดไปไปไป
อะโวคาโด อะโวคาโด
ชีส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 
มะเขือเอาไปมะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศมาดีเดี๋ยวกูหั่นเองเดี๋ยวกูหั่นเองห้ามต้มนะห้ามต้มนะใครต้มมากูต่อยนะไอ้เหี้ย
ไอ้ยกู ต้มแล้ว
ไอ้สัส
เอาไอ้เหี้ยเอาต้มไหมกูมะเขือเทศต้มไหมกูเอามะเขือเทศไหมกู
ต้ม มึงดูดิมึงดูดิทุกคน
ชีสชีสชีสเอาชีสมา
มันดูความเกลียดกูมันโอ๊ย
เอากัญชากัญชา
เอาเห็ดเอาเห็ดมาเอาเห็ดมาทีอ่ะกระชา
เอาไปเอาไปเอาไป เอ้ยบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เหี้ยเอ้ยพามาทานเอามา แป้งพิซซ่าเอาจบแล้ว มีต้ม ปลาต้ม กุ้งหั่นกุ้งสับแล้วเป็นเทมปุระเลยเหรอวะไอ้เหี้ยไม่น่าใช่ละ
สับปะรดเอ้ยสับปะรดที่อะไรขอโทษพูดผิดพูดผิด
กระโพดกระโพด กระโพด เอาไป
โอ้ยเอามะเขือเทศมะเขือเทศหั่นมะเขือเทศหั่นเออเก่งมากเพื่อนรัก
เอามะเขือแว่นมะเขือแว่น
เออก็ผิดก็ผิด
มะเขือแว่นมะเขือแว่น
มะเขือแว่น กำลังหั่นกำลังหั่นส่งไปสิสับปะรดสับปะรดสับปะรดเนี่ยกูเอ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
สับปะรด
ตอนนี้โทษ
ข้าวสับปะรดเด็กกับข้าวค่ะไม่ต้นไอ้เอาไปไปซ้ำเอาแต่แบบนี้เดี๋ยวผมจะ
ตอนนี้โทษ
มะเขือเทศมะเขือเทศต้มมะเขือเทศต้มชีสส่งมาทำไมเอาไปทั้งสองอันเลย
ชีส ชีสเอาไอ้เหี้ยชีส ชีส ต้มใช่ไหมรอเอาไปไม่ไอ้เหี้ยบรอกโคลี่ไปด้วยเนี่ยอะโวคาโด
ได้ไปเลยได้เลยได้เอาอะโวคาโดเอาไปเขาผักเอ้ยเขาเอ้ยเออข้าวโพดข้าวโพดเอามะเขือแว่นกำลังหั่นให้เอาข้าวโพดมาก่อนข้าวโพดมาสิเอาข้าวโพดมาเออมานี่
อะโวคาโด มะเขือแว่น มะเขือแว่น มะเขือแว่นเอาไปละไปละ กูชีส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 
สับปะรดเอาชีสสับปะรดเออเก่งมากเพื่อนกูเฮียโป๊ะโป๊ะอ่ะไป
ไปไปโดริโตโดริโต
เฮีย
ไอ้เหี้ยได้ อะไรอะทำต่อกูหั่น
จะทำต่ออ่ะเอ้ยเฮียมึงกูเผลอเอาปลาไปต้ม
อะไรนะ
กูเผลอเอาปลาไปต้ม
ปลามันก็ต้องต้มเออเอาปลาต้มมาให้กู
โอเคโอเคโอ้รอดพอดีเฮ้ยผักชีผักชี
เห็ดแว่นไอ้เหี้ยเอาเห็ดแว่นไอ้กูเห็ดไว้กู
ผักชีผักชีไอ้เหี้ย มึงหั่นดิ ไอ้บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ไอ้
จบแล้วจบแล้ว เอาไปไปไปบรอกโคลี่ บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่
กุ้งเอากุ้งมาเดี๋ยวกุ้งไปต้มให้กุ้งต้มบลูเบอร์รี่เอาไป
บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ เสิร์ฟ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 บรอกโคลี่บรอกโคลี่บลูเบอร์รี่
บรอกโคลีใช้เหมือนกันนี่บลูเบอร์รี่เหมือนกันบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่ ได้ละกูได้ละ
โอ้ยพระประธานเฮ้ย
กัญชากัญชา
กัญชาบอกอะโวคาโดอะโวคาโดอะโวคาโดอีน่ารักมากข้าวโพดข้าวโพดเอ้ยสับปะรดหั่นอ๋อไอ้เชี่ยมะเขือเทศหั่น
เอาไปแล้วไปแล้ว ข้าวโพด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  เอาไม่ทันละ
เย้อัตตา
คนดูคลิปเขาคงแบบเหี้ยอะไรวะ
หายใจเข้าก็หาเธอ
หายใจเข้าก็หาเธอ
อ่ะมีปิ้งย่างด้วย
อ๋อ มีปิ้งด้วย
เมื่อไหร่มันจะจบอ่ะ
สู้ๆนะคะ คือมึงต้องเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันจะเก็บสกอร์ให้มึง
เอ้าไอ้เหี้ย
เราไม่รู้เลยว่าจะจบเมื่อไหร่
สัตว์
เอ้ยขนมปังเอาขนมปังปิ้งไหม
เอากูต้องการ
เอาสับปะรดไปหั่นดิอ่ะ เอาสับปะรดหั่นมาให้กู
เบคอนไอ้เบคอนไอ้เหี้ย
เบคอนทอดแล้วไป
ชีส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 ไอ้สัตว์เอ้ย
ชีสส่งมาแล้วไอ้เหี้ยขนมปังขนมปัง
ไอ้ชีส ไม่
ขนมปัง
ส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้วกูส่งไปแล้ว
ขนมปัง
กูต้องการขนมปังทอดกูต้องการขนมปังทอด
เอาคาโดเอาคาโดเอาขนมปังเอาเข้ามา
เอาไป ขนมปังทอดขนมปังทอดขนมปังทอด
มา
เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้ว
มา
โดริโตสโดริโตสโดริโตส
เอาไปไปไป
ชีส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 
ไอ้เหี้ยขนมปังขนมปังชีไม่มีขอไอ้เหี้ย
ได้ละได้ละ เบคอนเบคอนเบคอนทอด
เบคอนเบคอนเบคอนเหี้ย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 ไปเลยขอชีสด้วยขอชีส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 ด้วยขอชีสด้วยขอชีสด้วยไปไป
เอาไป ขนมปังทอดขนมปังทอดอู้ยเชี่ย
โอ้ ย พวกเราไม่ค่อยเก่ง
แน่นอน
พวกเราไม่ค่อยเก่ง
ไอ้เหี้ยกล้วย
กล้วยหั่นกล้วยหั่น
กูได้หั่นกูได้หั่นเอาควยไหมเฮ้ยกล้วย
เอากล้วยหั่นเอากล้วยหั่น
ทำไมมันได้อันเดียววะกูหั่นตั้ง3หวี เหี้ย
บรอกโคลี่บรอกโคลี่
อะโวคาโดอะโวคาโด
เอาอะโวคาโดไป
ไม่ทันละไม่ทันละยังไงก็หมด
บรอกโคลี่เอาบุบเบอรี่ต่ำบุบเบอรี่ต่ำ
ปลาทอด ปลาต้ม
ปลาต้มใช่ไหมโอเคไปเฮ้ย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 อย่าหมดเวลาอย่าหมดเวลา
เออ เห็ด หั่นไอ้อยู่กับกูดีกว่า
ไม่ทันไอ้เหี้ยมาหนึ่งมะเขือเทศมะเขือเทศหั่นให้หน่อยอ่ะหั่นเอาแตงไปเอามะเขือเทศหั่นให้ด้วยหั่นให้หมดเลยหั่นให้หมด
แตงโม แตงโม เอามาแล้วมาแล้ว
เหี้ยเอาโอ้ยมะเขือเทศต้ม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 
อะโวคาโดหั่นไม่ได้เอาไป
เอาอะโวคาโดไอ้เหี้ยอ่ะกุ้งมีกุ้งต้มไหม
กุ้งเอากุ้งไปกุ้งไป
เอาอยากได้ปลาไหมมีปลาต้มใช่ไหม
ปลาต้มปลาต้ม
อย่ามาเข้ามาตอนนี้ไม่เกมต้องดำเนินต่อไปเราจะค้างไม่ได้หนึ่งนับ1 2 3 4 5โอเคโทรศัพท์เปิดมาอย่าค้างลูกอย่าค้างเกม
ออกมาหน้าไปเลย
จริงเหรอ
เออ
โอ้
งั้น
ก็คลิปนี้จบด้วยความสั้นมากๆนะคะทุกคน
ก็จบแค่นี้แหละ
ยังไงก็ถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนพวกเรานะคะคุณเบนก็จะเปิดคอมมิชชั่นเป็นโพนี่นะคะทุกคนสามารถไปติดตามกันได้หน้าเฟซออกกมลหรือว่าโทรมาที่ตึ๊ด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 ได้เลยนะคะ
เพราะฉันคือคนไทยและคนไทยแปลว่าอิสระ
ปิดคลิปปิดคลิป
ฉันไม่ยอมปิดคอมมิชชั่นตัวเองหรอกค่ะงั้นเราจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนค่ะงั้นเราเจอกันในคลิปใหม่ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย